นี่แหละ อ่าตัวไหนละ เครื่องเครื่อง <coughs> เดี๋ยวนะ ไปดูกัน power โอ้โหทำไมมันแพงจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแพงจัง ลูกพี่ อ๋อสี่หมื่นโอเคนะครับสี่หมื่น ถ้าเราเอามาบิงเองมันจะคุ้มกว่าไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาบิงเองแล้วกันนะครับน่าจะถูกกว่า บิงโกทั้งหมดเนี่ย จะเป็ดดูป่ะ
อะไรครับ
อ่า ของคุณต้องชอบแหละ นะ
กดไปครับติ๊กบอกอ่ะ
บิงโกไงใช่ไหมคุณต้อง คุณต้อง
ใช่ครับ
ของคุณต้องชอบมามาเรามาดูกันนะครับ
มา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 
<laughs> โอ้เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบใช่ไหมให้มัน อี พี ห้าแล้วเนี่ยกูรู้ป่ะเนี่ย อี พี ห้าป่ะจำไม่ผิดเออ
คนที่ได้ดูก่อนครับใน stream
ลิงอะไรกัน
เอ้ยบิงเครื่องไงเฮ้ย
อ้าว
เอาเอาแล้ววะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
<laughs> เออ
เอาแล้วเหรอ
เอาดี นี่แหละผมผมว่าผมว่ายอเอามาใส่กับพวกนี้แหละถึงว่ามันไม่ได้ขายเอ็ม จริงๆมันควรเพิ่ม <laughs> เออ อ้าว ลงไปทีละเครื่องใจเย็น อ่ะค่อยๆไป
ของใครอ่ะ
โหอะไรวะเนี่ยของชิซุกุนะครับ
เจ้าตัวไม่อยู่หรอครับ
ไม่อยู่เจ้าตัวนอนหลับแล้วป่านเนี้ย
เจ้าตัวไว้ไว้ไว้ใจครับ
เฮ้ยไว้ใจอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวก็ติดมาก็ปิดปิดลง stream แล้วก็ลบไลฟ์ทิ้ง
เอาไปเลยใช่ไหมเฮ้ยทำไมคุณทำอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้คนคุณก็ว่าไปไปแกล้งน้อง อ่ะ
อืมพูดเล่นครับแต่เรื่องทั้งนั้นที่พูด
อืมเรื่องจริงทั้งนั้นเนี่ยเฮ้ย คุณก็หาว่าไป <laughs> น้องร้องไห้นะถ้าน้องรู้ มา
น้องบอกน้องชินแล้ว
อืมโดนรังแกมา ไอ้พวกเงินนะจริงๆเขาให้มาไม่พอนะผมช่วยออกช่วยออกเป็นไงแลดูเป็นคนดีเป็นไงต่อไปอืม
พี่น็อตชิด ชิดขวานะครับ
อะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
ปึ๊บอัพอัพสวยๆมา ลงไป มันการันตีอยู่แล้วนะครับเออไปไป
ยังไงเราก็ได้เล่นป้ายฟิล์มครับสวยๆนะครับพี่อ้วนนะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยเราขายนกนกเขียวทิ้งกันครับ
เฮ้ยมันไม่ลง
คนจะไปใส่ป้ายฟิล์มกัน
เอออเวนหมดตั้งเยอะ
ทีมงานก็มองไกลเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้หัวเค้กก็ขึ้นเนี่ยป้ายฟิล์มขับอย่างเงี้ย
มา ใช่ครับนี่มาต่อเป็ดเรามาลุ้นกันคุณต้องลุ้นนะเนี่ย
เออ ใช่ ๆ
นี่แหละนี่แหละ
ช่วงวิกฤตแล้วไอ้เหี้ย
ใช่วิกฤตให้เป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ เก็บหัวเค้กไว้เยอะๆนะครับมันจะมีสุดท้าย
มานะครับ อ่า
เพราะว่าป้ายฟิล์มขับจะออกมาเยอะ
อ่านั่นแหละ
ใครถือเซตาโลเลยเจ๊
น้องเรามันเชื่อเรา นะเราต้องเล่นสูตร infinity แล้วนะ
มีตังค์ก็ดึงเลยครับ
เออ นะ โอเค อ๋อมันอยู่นี่ ลงผิดสูตรว่ะเอาว่ะคุณต้อง ลงผิดสูตรซะด้วย
เอาว่ะ
หืมลายเครื่อง <laughs> กู ไอ้เหี้ยเอ้ย
ติดอยู่แล้ว โอกาสแหกแค่ประมาณ
ไอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อ๋อจริงเหรอ
จริง
ให้น้องได้เล่นเถอะ อืมให้น้องได้เล่นวะเอาวะ ก็ต้อง
คาเซนมันต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ามันก็เสียวอยู่นะ ข้ามขั้นไปลูกพี่ ข้ามขั้นไป
ข้ามขั้นมันจบไวเกิน ไม่ดี ไม่ดี นี่คุณเปิดไลฟ์แล้วก็ไอ้นั่นเลยเหรอ
ค่อยๆเรา อืม
คุณเปิดไลฟ์แล้ว แล้วก็มามาบิงเลยเหรอ
บิงเลยครับ ใช่โคตรโหด
เปิด เลย
<laughs> หินจังหวะเฮ้ยของชิซุกุเฮียทำไมทำกับชิซุกุอย่างนี้
คุณทำ มันทำ
ทำทำน้องชิซุกุผมเลยแหละ
คุณน้องกูได้ไง
ใช่ไหม
ลองขับเลยอะ ลองขับ
ลองขับกูทำกับลองขับผมอย่างนี้ได้ไงนะ เออ อืม โอ้ย เฮ้ยจะมาลายเครื่องอย่างเดียวเลยวะคุณต้อง
เฮ้ย ลายสวยอยู่ ไอตัวบิงยากๆนี่แหละ โอกาสข้าม ข้ามขั้นเยอะ
ไปข้ามขั้นข้ามขั้น ขอข้ามขั้นนะครับจบจบไปไอ้ เหี้ยยังไม่กล้าลุ้นเลย อ๋อใจนิ่ง โหไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
อันนี้แหละ
หืม โอ้โอเวอร์ได
โอ้สามสี่
โอเวอร์ไดมาซะโหดเลยนะ
เอาแล้วโอได้สามสี่ด้วยมึง
ของตัวตึง
เต็งสูงซะด้วยเต็งสูงซะด้วย
ของตัวตึงไง
เออ
ตัวตึงประจำคลับเนี่ย
ใช่
ลอง ลองกิล ลองกิล เอ๊ย ลอง ลองขับ
เดอะแบกครับเดอะแบก
เลยแบก
ตัวตึงซะด้วย
ถึงเปี้ยเลยครับ
ไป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  เออลายสวยๆติดให้น้องเขาเถอะนะครับมันอยากได้ ให้เขาได้ใส่ใช่ไหม โอเคนับนับนับ อันนี้สี่นะครับห้าหกเจ็ดแปด โอ้ถูกต้อง Infinity จริงๆอ่ะ
นี่แหละ
อยากเห็นคน
เออ Infinity จริงๆเฮเวน
บิงเยอะ
เนี่ย
ๆ แบบเนี้ย โอกาสคับข้างเยอะ
ผับไหนจะมีสั่งแบบห้าสิบอันผมไม่รู้นะ
ไอ้
ฮะ
ข้ามขั้น
สุดอะ
ข้ามขั้นไป
ห้าสิบคูณห้าสิบเจ็ดพันห้าเนาะ
เรียบร้อย <laughs> ยิตกุ
แห้งแห้งอีกแล้ว
เออ อี พี ห้า จบไปได้สวยนะ <laughs>
จบไปได้ด้วยดี
เศร้าแป๊บ
คุณต้องหา